สวัสดีครับทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูนาข้าวหว่านนะครับ ข้าวหว่านเป็นยังไงเป็นแบบไหน ช่วง ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว พามาชมข้าวหว่านนะครับ ขึ้นใหม่ๆงามนะครับ นี่ครับตรงนี้ผมเคยลงคลิปนะครับทุกคน ข้าวสวยข้าวงาม แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ มีแต่หญ้าใบข้าวนะครับ ทุกคนนี่ครับหญ้าใบข้าว เห็นปะครับ หญ้าใบข้าวโอ้โห ทั้งข้าวทั้งหญ้านะครับปนกันนะครับ ทุกคนปะปนกันไปนะครับ มีทุกอย่างนะครับ โอ้หญ้าคันนาก็เยอะ เดี๋ยวผมจะมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับ ทุกคนนี่ครับโอ้หญ้าเยอะมากไม่ได้เดินมา หลายวันแล้วนะครับ หลายอาทิตย์แล้วตั้งแต่ ผมลงคลิปมานะครับ ทุกคนนี่ครับ หญ้าสวยมากเลยนี่ครับ พรุ่งนี้ก็จะแบกเครื่องตัดหญ้า มาตัดนะครับ ตามคันนา นี่ครับ อันนี้คือข้าวหว่านนะครับ ทุกคนนี่ครับ การ หว่านข้าวนะครับครับปุ๋ยไม่พอนะครับ ดินไม่ดี ข้าวก็ไม่งามไม่ขึ้น แล้วจะเกิดปัญหา สีเหลืองตามมานี่ป่ะครับนี่คือข้าว ไม่พอปุ๋ยนะครับตามจริงน้ำมีนะครับบ่แม่นเขาบ่พอน้ำนี่ครับน้ำเต็มเลยนี่ครับน้ำในนาข้าว บ่ขาดน้ำนะครับ แต่สมัยตะกี้นะครับ ช่วงผมเป็นวัยรุ่นนะครับ ปลาหลายนะครับ นี่ครับ แต่ปัจจุบันนี่ก็ เริ่มบ่มีนะครับ นี่ครับ นี่คือหน้าเขาผมนะครับ น้ำล้นคันแท่หน้า นี่ครับ ปลาวิ่งไปวิ่งมานะครับไล่เข้าหากันนะครับ ปีนี้น้ำหลายนะครับ หลายเป็นพิเศษ ฝนไม่ดีครับ แต่ว่าน้ำ เพียบเลยนี่คือหน้าเขาผมนะครับ ส่วนฝั่งนี้ คือข้าวหว่าน จะพามาเบิ่งตรงที่ปุ๋ยขึ้นกินนะครับในนาข้าวที่ผมเคยลงคลิป นี่ครับ จำได้ปะครับที่ผมเคยลงคลิปไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับนี่ครับตายไปเลยนะครับผมบอกไปก่อน นี่ครับ การที่ใส่ปุ๋ย น้ำหน่อยนะครับจะเฮ็ดให้ข้าวตายไปเลยครับตายหอนหลากนะครับเห็นปะครับตายไปเลย นี่ครับบ่มีเข่านะครับข้าวตายเกลี้ยงเลยนะครับทุกคน นี่ครับ ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ ตรงไหนที่ ปุ๋ยไม่กินนะครับ ก็ยังมีต้นข้าว นี่ครับ นี่น้ำเพิ่งมีเมื่อคืนนี้ครับฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักลมแรง นี่ครับตรงนี้งามนะครับทุกคน นี่ครับ เสียงเขียดร้องครับ ธรรมชาติบ้านทุ่ง ช่วงตอนเย็นนะครับทุกคน ธรรมชาติบ้านทุ่ง นี่ครับ ใครอยากใส่ปุ๋ยอีกนะครับช่วงนี้ข้าว3 เดือนนะครับ รีบใส่ปุ๋ยไว้นะครับใส่เอา ร่วงเข่าก็ได้ครับเข่ากำลังตั้งท้องนะครับ ใส่ปุ๋ยบำรุงช่วงนี้ก็ได้ เมล็ด เต็มนะครับทุกคนเมล็ดเข่า นี่ครับใส่ปุ๋ยเข้าไปยูเรียนี่เขียวปุ๊ดเลยละครับนี่จะใส่หลายนะครับ ใส่เยอะไม่ดี นะครับ จากหน้าเขานะครับ พามาเบิ่ง สวนแตง นี่สวนแตงนะครับเพิ่นปลูกแตง ผู้ใดปลูกแตงหน้าฝนครับช่วงนี้ผมว่าอีกหลายๆคนนะครับ การทำการเกษตรสวนแตง นี่คือสวนแตงนะครับ เพิ่นปลูกแตง แตงกวานะครับทุกคน นี่ครับ กำลังขึ้นนะครับ แตงนี่บ่ชอบความชื้นนะครับ ใครชอบความชื้นนะครับก็จะตาย เหลือง ไปทันทีนะครับเห็นบ่ครับนี่ครับนี่คือ จะเกิดรากเน่านะครับโคนเน่าเห็นบ่ครับนี่ครับตาย นี่ครับตัวบ่ตายก็บ่ตายครับแต่ว่ามันบ่ ตายต้นเดียวนะครับมันจะคอยทยอยตายไปทีต้นทีต้นนะครับทุกนี่ คือเป็นพืชที่อ่อนแอมากๆเลยครับก็คือ แตงกวานะครับทุกคน นี่ครับถั่วก็เหมือนกันนะครับแปลงนี้นะจะปลูกถั่ว นี่ครับ ประเภทตระกูลอันพืชเครือนี่ครับ เป็นเครือเป็นเถาวัลย์นี่ครับ ราก พืชมันหน่อยครับ รากพืชไม่เยอะนะครับ ก็เลยเกิดปัญหา นี่ ตายนะครับ ก็ให้ดินดีนะครับดินดี เพิ่มปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปหลาย ขนาดใดก็ ตายเหมือนเดิมคือเก่านะครับ คันฝนตก แบบนี้นะครับเห็นบ่ครับ ตัวรอดก็รอดนะครับ ตัวตายก็ตายนี่ครับนี่คือตัวรอดตัวรอดนี่ก็คือว่ามันอยู่ที่สูง นี่ครับ แต่ว่าไผปลูกได้นะครับช่วงนี้ ราคาดี นะครับ หน้าฝนราคาดี หน้าแล้งราคาถูกนะครับ พืช ประเภทแตงกวาถั่วนะครับชอบหน้าแล้งนะครับ หน้าร้อน หน้าฝนบ่ค่อยชอบนะครับเพราะว่ามันชื้นตรงนี้มันสูงนะครับที่สูง ก็เลย มีเปอร์เซ็นต์รอด นี่ครับส่วนข้างล่างนี่ครับ เป็นที่ลุ่ม น้ำขัง นี่ครับเจอ น้ำในกระต่ายนะครับ นี่ครับ นี่คือ สวนแตงนะครับผมเคยปลูกนะครับแต่ว่าผม ไม่ประสบความสำเร็จนะครับทุกคน ผมก็เลย เลิก ทำการเกษตรครับ เกษตรพืชยืนต้นนี่ผม หยุดไปเลยนะครับผมมาทำธุรกิจ รีไซเคิลนะครับปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนนาข้าวนะครับผมก็ทำแต่นาปีนะครับ ขันหน้าแล้งครับมันมีน้ำ พอ ผมก็จะทำนะครับทุกคนต้องฟังเบิ่ง น้ำด้วยนะครับ จะได้ปริมาณ น้ำหน่อยหรือน้ำหลายนะครับต้อง ดูฤดูปีนี้นะครับทุกคนนี่ครับ แถวนี้นะครับเป็นนาข้าวหวานนะครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับวัชพืช นี่ครับหญ้าประเภทนี้นะครับไม่ตายนะครับ บ้านผมเอื้อนหญ้าไข่เขียดนะครับนี่ครับ บ่ตายได้ครับ ออกลูกแพร่พันธุ์ ไปเรื่อยนะครับ นี่คือนาหวานนาข้าวหวาน หน้าหวานกับซ้ำปลูกหญ้าแล้วครับ ปีต่อไปหญ้า เคยขึ้นแบบไหนก็ขึ้นแบบนั้นนะครับ ของผมนี่ครับนี่ติดกันนะครับ ตรงนี้เป็นที่ลุ่มนะครับ ตรงนี้เป็นที่สูง คัน เราปักดำเอานี่เราจะได้ เข่าหลายครับแต่ว่าการทำนาปักดำนี่คือว่าใส่ต้นทุนสูงนะครับ ใส่เวลาอีกนะครับ การเฮ็ดได้ ดีผลผลิตดีนะครับเขาก็ได้เข้าขาย คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับทุกคน นี่คือหญ้าไข่เขียดนะครับนี่ครับ เห็นบ่ครับหญ้าไข่เขียด นี่ครับ ดอกแดงๆนี่ เต็มเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนคลิปนาข้าวนะครับ นี่ครับ หญ้าหลายขนาดนี้ ก็อยากใส่ปุ๋ยก็ เปลืองปุ๋ยซื้อนะครับ ไม่ต้องใส่ดีกว่านะครับ เก็บเงินไว้ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับ ทุกคน นี่ครับ ไว้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรนะครับ ที่จำเป็น เพราะว่า จะซื้อปุ๋ยมาใส่นาข้าวนะครับ ไม่คุ้มค่าปุ๋ยนะครับ เพราะว่าหญ้าเยอะเกินไปนะครับ ทุกคนนี่ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ